วันนี้เวลา 16 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพ ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร ซึ่งฐานันดรศักดิ์เดิม คือหม่อมเจ้าพันธุ์สวลียุคล ประสูติเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2476 เป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล กับหม่อมหลวงสร้อยระย้า ยุคล ทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินี เมื่อพุทธศักราช 2493 จากนั้นเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคม ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร พระเชษฐา ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2499 โดยท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร เป็นพระมาตุลานีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมารดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถเป็นมารดาของหม่อมหลวงสรารี กิติยากร และเป็นพระอัยยิกาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากรถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 สิริอายุได้ 91 ปี